เราชื่อดีมอยู่ปีสอง ส่วนเนี่ยไอ้บูกับไอ้ชิด
วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองว่าไงทราบแล้วเปลี่ยน เอาของไปเก็บที่ห้องกองกิจด้วย ทราบแล้วเปลี่ยน ไม่ทราบ อยู่ใกล้กันแค่นี้จะใช้วอกันทำไม
ทั้งคู่เป็นเจ้าแม่กิจกรรมตัวยง มันทั้งสองคนเนี่ยเป็นเบื้องหลังงานกิจกรรมในมหาลัยเกือบทั้งหมด พวกเราสามคนอยู่ที่หอพักนักศึกษาของมอ อยู่ที่นี่ทั้งปลอดภัยทั้งประหยัด ส่วนเนี่ยไอเดย์ เดย์เป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม ขี้เก๊กติดแต่ซื่อบื้อ เรากับเดย์ทำทุนจ้างงานด้วยกันที่ฝ่ายทะเบียนนักศึกษา ใครๆก็รู้กันทั้งนั้นแหละ ว่าเราอะแอบชอบมันตั้งแต่ปีหนึ่ง มีแต่มันเนี่ยแหละที่ไม่รู้ แล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะตัดสินใจบอกรักเดย์ให้ได้ เกาหลีสื่อรัก วิธีเนี้ยเสร็จฉันแน่
받지 말라고 했다.
โอ้ยคิมทัน โอ้ยอยากมีแฟนแบบคิมทันจังเลย เนาะแก ดูดิ
Love is the most. Love is the most. Love is the most. Love is the most.
ช็อกโกแลตสื่อรัก
ฮัลโหลเธออยู่บางมด เออเดี๋ยวเจอกันที่บางขุนเทียนนะ เออเดี๋ยวไอเดียไปด้วย
Monster Kill!
พี่คะ พี่ใช่กูรูเรื่องความรักที่เขาร่ำลือกันปะคะ
น้องคะ น้องมาหาถูกคนแล้วล่ะค่ะ พี่นี่แหละกูรูเรื่องความรัก
แต่นี่มันห้องกองกิจการนักศึกษาไม่ใช่เหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าวันปกติเนี่ยพี่จะดูแลกองกิจการนักศึกษา และก็ดูแลกิจกรรมของนักศึกษาทั้งหมดเลย แต่วันพุธนี่สิคะ พี่รับจอบพิเศษค่ะ เป็นกูรูเรื่องความรัก
อ๋อ
อืมส่วนจดหมายที่น้องส่งมาให้พี่เนี่ย พี่ได้อ่านแล้วนะ พี่คิดว่ามันเป๊ะๆมากเลยอะจากประสบการณ์อัน expert ของพี่เนี่ย มันง่ายนิดเดียวเลย เรื่องแค่นี้จัดการได้อยู่แล้ว
แล้ว แล้วต้องทำยังไงบ้างอะคะ
วิธีที่หนึ่งบทเพลงสื่อรัก
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปถึงใดก็เจอแต่คนรักกันแล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใครแล้วต้องทนเดียวได้มีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหนเลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรงเก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนให้รักกันมีคืนวันที่ดีดู I need somebody อยากขอสักคนเพื่อรัก ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่ คนที่มีรักแท้คือใคร
เฮ้ยรอด้วย
รถชนเหรอ เจ็บปะเนี่ย ในเมื่อวิธีแรกไม่ได้ผล ไม่เป็นไรค่ะ ต้องจัดการด้วยวิธีที่สอง บอกรักบรรลือโลก
นี่ไฟล์ไหนวะ ที่ทำงาน
ต่อไปเนี่ย น้องก็เข้าไปที่สำนักงานคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปกับคอมสักเครื่องหนึ่ง แล้วก็เลือก ไฟล์วิดีโอบอกรักของหนูเนี่ยออกมา แล้วก็แชร์ออกไปให้สายตาคนทั้งโลกได้รับรู้ รับรองเลยว่า น้องเดย์ ต้องเห็นความตั้งใจของน้องแน่ๆ
เฮ้ยเฮ้ยแกดูอะไรนี่ดิ
ไหนไหน
ฮาวอ่ะ
เฮ้ย น้องสองคนที่อยู่ในคลิปนี่ โอ้โห น้องนี่เต้นยังจันหนักเลยเนี่ย โอ้เต้นดีมากเลยอ่ะว่างๆมาสอนพี่มั่งนะ สอนพี่มั่ง
เต้น
เดี๋ยววันนี้ไปก่อน
เต้นอะไรคะ
สุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงเราเคยเต้นกันด้วยเหรอ ไม่เคยเต้น คือนี่ปกติก็เต้นไม่เป็นปะเต้นอะไรวะ
พี่ว่าวิธีสุดท้ายเนี่ย เราบอกเขาไปตรงๆเหอะ พี่ว่าดีที่สุดแล้ว กลับบ้านแล้วนะ
เออเดี๋ยวมากับเราหน่อย
คือ คือว่าเรา
จะบอกชอบเราเหรอ
เราชอบเธออะ